อันนี้น้ำตำบักหุ่ง อืม สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคนมื้อนี้มาพบกับช่องแซ่บนัวครัวโสรยาอีกแล้วเนาะจ้ามื้อนี้โสรยาสิพาพี่น้องมากินตำบักหุ่งตำบักหุ่งแบบบ้านๆเนาะจ้าแล้วก็มีแกงเห็ดมานำเด้อจ้าซดน้ำร้อนๆเนาะจ้าแกงเห็ด แกงเห็ดปวก แล้วก็เห็ดเผาะเนาะจ้า แกงใส่กันเนาะจ้ามีอย่างละน้อยเนาะจ้า ผักกับโสรยาก็มีกะหล่ำแล้วก็ผักบุ้งเนาะจ้า มาจ้าพี่น้องมาแซ่บๆกับโสรยาเด้อจ้า มากระติบข้าวหน่อยคือเก่าจ้า ขออนุญาตซดน้ำก่อนเด้อจ้าฮ้อนๆเลย หืมแซ่บ รสชาติก็สิออก เปรี้ยวแล้วก็นัวเนาะจ้า อันนี้น้ำตำบักหุ่ง อันนี้เผ็ดเปรี้ยวหวานอืม มามาจ้าพี่น้อง แซ่บ โซยตำบักหุ่งนี่ล่ะก่อน คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง อืม อืม แซ่บ เห็ดปวก ดอกใหญ่ๆเลยพี่น้อง อืม น้ำก็สิหลายจักหน่อยเด้อจ้ะแกงเห็ดนี่เพราะว่าโสรยามักซดเนาะจ้ะ อืม แบบ อืม อืม ผักบุ้ง กินกับตำบักหุ่ง อืม อืม เห็ดเผาะ แตกเปาะๆในปาก เห็ดเผาะนี่เคี้ยวไปก็สิเป็นกรึบๆแล้วก็แตกในปาก สิมันๆเนาะจ้ะ อันที่แตกออกมาก็สิเป็นมันๆ อันสิอยู่รอบนอกก็สิกรึบๆเนาะจ้ะ อืม สวยตำบักหุ่งคำใหญ่ๆเลย อืม แซ่บ มักซดเด้อจ้ะ อืม เห็ดปวก จุ่มบักใหญ่เลยเด้จ้ะ อืม พี่น้อง จุ่มบักใหญ่เด้อ อืม เห็ดปวกนี่ถ้าดอกใหญ่แหน่ดอกบานแหน่เพิ่นก็สิเหนียวเนาะจ้ะ ถ้าดอกตุ้มๆก็สิกรึบๆอยู่จ้ะ อืม คำใหญ่ๆเพื่อพี่เพื่อน้องเลยเด้อจ้ะ อืม อืม แบบ อืม แซ่บ อืม ผักบุ้ง อืม ซดน้ำรองลงไปเนาะจ้ะ อืม อืม แตกเปาะเปาะอยู่ในปาก อืม อืม ครับ จำน้ำตำบักหุ่ง อืม แซ่บ พี่น้องโสรยาก็เริ่มเผ็ดแล้วเด้อจ้ะ อืม อืม แซ่บ พี่น้องเบิ่งดอกแกงเห็ด โอ๊ย เบิ่งดอกเห็ดปวก ดอกบักใหญ่เลยพี่น้อง อืม มันก็สิกรึบๆเนาะจ้ะ แซ่บ อืม อืม แซ่บเด้อจ้าพี่น้อง อืม ตุ่มเห็ดปวก ตุ่มบักใหญ่เลยพี่น้อง ขายาวๆเลย อืม อืม พี่น้องมื้อนี้โสรยาก็ลืมบอกเนาะจ้าว่าไอ้มื้อนี้ฝนตกเนาะจ้าก็เลยบ่ได้พาพี่น้องออกไปชมบรรยากาศข้างนอกเนาะจ้าก็เลยได้กินอยู่ในห้อง ฝนก็มักมาตกตอนประมาณสี่โมงกว่าเกือบห้าโมงเด้อจ้ะโซเลิกงานพอดีเนาะจ้ะ มันแฉะก็เลยบ่ได้ออกไป อืม อืม สด อืม แซ่บ คำใหญ่ๆเลยคำตาสวดเลยเด้อคำนี้ อืม อืม จ้ำน้ำ แซ่บ อืม อืม เบิ่งขา โอนโตนเลย หม้องฮากมันพอดีเด้อจ้ะนี่ อืม แซ่บ อืมคำใหญ่ๆเลยจ้ะ อืม แซ่บ พี่น้องเบิ่งดอกนี่ ดอกบักใหญ่ แต่ว่าดอกบ่ค่อยงามดอกเนาะจ้ะ แต่ว่าก็กินแซ่บคือเก่าแหละจ้ะนี่ เห็ดอันนั้น เห็ดปวก ภาษาไทยก็เอิ้นเห็ดโคนเนาะจ้ะ อืม อืม แซ่บ แจ่วกับผักบุ้ง อืม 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 โสรยาก็แกงใส่บักขามเปียก ใส่ผักอีตูดี หรือว่าใบแมงลักเนาะจ้ะ แล้วก็น้ำปลาแดก อืม แซ่บ เห็ดปวกเวลาเคี้ยวไปก็สิกึดกึดกึดเนาะจ้ะ อืม อืม พี่น้องโสรยาตกท้ายด้วยเห็ดเผาะเนาะจ้ะ คำใหญ่ๆเลยจ้ะ คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องเด้อจ้า ผู้ใดอยากกินเนาะจ้ะ อืม ค่ะพี่น้องโสระยาก็อิ่มแล้วเนาะจ้าตำบักหุ่งก็แซ่บแซ่บแกงเห็ดก็แซ่บแซ่บซดน้ำโกกโกกเลยเนาะจ้าถ้าสำหรับคลิปนี้โสระยากินมุมม่ามหรือว่าบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งเด้อจ้า เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้โสระยาก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ